ชิบหายแล้ว
สิบหายด้วย
お前か、海賊王無双の座が欲しいやつってのは。ならここに集う海のつわものどもをなぎ倒し、俺のところまでやってきな。手加減も容赦もいらねえ。全て破壊しろ。
さて始めようぜ。
俺は白ひげ海賊団一番隊隊長。
เอ้าใครยอมแพ้วะ
親父の名にかけて負けねえ。
そんなに死にてえか。この白ひげの力、見くびるんじゃねえ。俺に勝てると思ってんじゃねえだろうね。容赦しねえぞ。ここら一帯更地に変えてやる。
進化しろ。
俺を傷つけられるならやってみろ。できなきゃ骨一本残さず潰してやる。
邪魔だな、おい。そんなに俺に潰されたいか。どんな結末でも文句はないよ。
何が海賊王無双だ。海軍の目が黒いうちは好き放題させん。
โดนผมแน่ อุ้ยดอกซัดเจ็ด
命の保証はできやせん。
บาบาบาบรา
腹が立つね。
これでしまいか。油断したわい。
โดนพี่ฤทธิ์เหรอเหี้ยแย่แล้ววะ
ไม่น่าจะไหว
พี่ฤทธิ์เบาๆเด้พี่
มันไม่น่าจะไหว
力不足。
วันนี้ตบที่สี่ได้ไหม เฮ้ยอ้าวเฮียแครี่กูตายไปแล้วหน่อย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ไม่ไหว
โอ้ยเจ็บ
ไหวปะวะไหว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 ปะวะไม่ไหว
そろそろ本気でいくか。
อัดอยู่เหรอ คนละเทนี้อะ
ผมจะไปแล้วจ้า
ทำไมที่หนึ่งมันเลือดเยอะจังวะ
何、海軍が全滅だと。俺がしっかりしていれば。
ロジャーに挑もうというのはお前か。さて、それだけの力があるか試してやろう。
目があったな。いざ勝負。俺と喧嘩してえやつは前に出ろ。相手になってやる。
ロジャー海賊団のクルーを相手にここまで。ロジャーが喜びそうだ。
俺は海賊王になる男、天下無双の海賊だ。
私と一緒に楽しく生きよう。
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
行くぞ。やれるもんなら止めてみろ。
ไม่นะเฮ้ยเหลือหนึ่งได้ไหมคืออ๋อแตะ
ตาย
ฮ่า ไอ้เชี่ยเอ้ยอัพช้าไปหน่อย มันดามาเซียนอะ ไอ้เชี่ยเวนมันแบกเจ็บเป็ดเลยอะ
ผมได้แค่นี้อะพี่ผมสุดแล้ว
โอ้ยดอกซัด10เอาวะ
อีโหดจัดเลยนะนกสัตว์สิบอะ
ไม่แต่มันไอ้เหี้ยตัวแทงดาวเดียวไอ้สัส สี่ดาว
ไหวเฮียดอกซัด10 แล้วมันดูมันเป็นพลาสมาติกแล้ว
誰であろうと私がやっつける。
โอ้
この破壊力、悪魔のごとし。
10 วิ มาแล้วจ้า
อุ้ยเฮียเลเวล4ตัวยังใหญ่เฮีย เดือน23,000เฮีย
ผ่านไป10 วิ
What
ผ่านไป10 วิเท่านั้น
เฮียเพิ่งเคยเห็น10น็อก เนี่ยตาดาบนี่หว่า
ต่อไปใครน็อก
เอามาสู้พี่ จะเอาอะไรสู้ผม
お前の破天荒っぷりはよくわか
สิบล็อกมันตึงจริงว่ะ
ตึง
った。
ห้องแก่เลย
เปี้ยเดี๋ยวสองตาตานี้มันได้สเปดคนละสองนะ
ここまでやられて黙ってられるか。
โอ้ยเราคนเล่นน็อกซัดอย่างเยอะสามคนอะ ที่สี่เล่นที่ห้าเล่น เฮ้ย
ผมเล่นสาม
ที่หกเล่น ที่หกเล่นอันนี้มาเล่นหกเล่นเจ็ดเหมือนกัน เชื่อผมสเวนผมไม่มาเลยเพิ่งมาเมื่อกี้นี้
邪魔だな、おい。好き放題やってくれたな。今度こそ俺のげんこつを食らわせてやる。
ผ่าน10 วิมันตายหมดอะ ดูด บวก
ああ、面白い戦いになりそうだ。
ตายทุกคนเลยนึกว่าไอ้เหี้ย
ตายตายหมด
生きててこその殺し合い。始めようか。
แล้วก็ทั้งทีมตัวเองก็ไม่เว้น
やるじゃねえ。その強さ、もっと見せてみろ。
โอ้ยอมแพ้เลย
今日のところはお前の力、
<laughs> กดเอาเรื่อง
認めるしかない。だが、次はこうはいかんぞ。
มีทางเดียวที่มัน
ตัดมันโหด
お前もまた
ต้อง5 บาท3 ดาวอะอาจจะไหวหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ไหวก็ไม่รู้
頂まで上り詰めたものか。この戦場の勝者となったことを誇るがいい。
อ่ะ
お前との戦い、楽しかったぜ。今度は俺が挑戦者だ。
เออโคตรมันว่ะแชมป์ว่ะ
待ってろよ。
แชมป์เลยเหรอ
ไอ
แซมว่ะ